สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาสุ่มลูกแก้วของ hunter คนใหม่นะครับผม hunter คนนี้เนี่ยก็มีชื่อว่า Ivy นั่นเอง โอเคและเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราเข้าไปสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผมตอนนี้ผมก็มีอยู่13ลูกนั่นเองโคตรน้อยเลยรอบนี้มันไม่แจก10ลูกฟรีนะก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับผม โอเคตอนนี้ผมมีอยู่13ลูกแล้วก็หลอดไฟอีก500อัน ก็ผมไม่ได้หวังอะไรมากนะสำหรับลูกแก้วนี้ผมหวังเกลืออย่างเดียวผมจะเอาไปซื้อโทมิเอะไงทุกคนอยากได้มากเลย กว่าจะกลับมาโอเคแล้วก็อันนี้มีอยู่1ลูกนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมสุ่มอันนี้ไปก่อนเลยก็แล้วกัน ไปเลย1ลูกขอเกลือได้ไหมได้อะไรเอ่ย ได้รูปโปรไฟล์ โอเคได้เกลือมา6เม็ดโอเคขอบคุณครับโอเคเดี๋ยวเราสุ่มอันนี้ต่อนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยมาสุ่มอันนี้อีกทีนึงนะ ลูกแก้ว Ivy โอเคเดี๋ยวเราสุ่มลูกแก้วของแจ็คก่อนนะครับผมนี่ โอเคไปเลย488จิ๊กซอว์ไม่ได้นะครับผม เฮ้ย ฉันอยากได้เกลือเอาเกลือมาให้ฉันเดี๋ยวนี้โอเคอันนี้น่าจะได้เกลือโอเคสวยครับผมได้มา6อันหงน้อยมาก ขอเกลือเยอะๆ โอเค อันนี้ไม่ได้เยี่ยมไปเลย สัตว์เลี้ยงมียังโอ้โหยังไม่มีด้วยเยี่ยมไปเลย โอเคมาสุ่มอีกน่าจะได้อีกสักรอบ2รอบนะทุกคน โอเคได้อันนี้ ยังไม่มีด้วยนะเมื่อกี้ มา โอเคอันนี้มีแล้วได้มาอีก6เกลือโหโคตรน้อยเลยทุกคนมารอบสุดท้ายหมดพอดีเลย ได้อะไร ถ้ารอของทนาย ซึ่งผมก็ยังไม่มีเยี่ยมไปเลยโอเคเรามาสุ่มลูกแก้วของ Ivy กันดีกว่านะทุกคน ลูกแก้วของ Ivy ก็จะมี skin ของ ตัวนี้คือของช่างแต่งศพนะครับผมนี่เป็น skin ม่วงเลยโคตรสวยโคตรหล่อที่ พี่อยากได้อันนี้คือผมอยากได้นะเนี่ยอยากได้มาก นี่เปิดโลงออกมามีอันนี้มาน้ำป่ะทุกคน ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ พี่ อยากได้จังเลย พี่ โอเคเรามาดู skin ต่อไป skin ต่อไอ้ skin อันนี้ก็เป็นของ skin นักบินนะครับผม พี่ skin แรกเลยนะที่เป็น skin ม่วง พี่เหมือนแบบว่า ไอ้มันเหมือนอะไรนะ จามารีนเอ้ยจามารีมันชื่ออะไรนะทุกคนไอ้ตัวคล้ายๆวัวผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค ก็ประมาณนี้เลย skin นี้โอเคแล้วเราก็มาดู skin ทองของ Ivy กันนะครับผม นี่มาเลยเปิดเต็มด้วย มาครับผม นี่ คาถาวิเศษเฮ้ยอะไรครับเนี่ย เฮ้ย อยากได้อยู่นะแต่ผมไม่หวังอะ ไม่หวังถ้าเขาไม่ผิดหวังนะครับผมอยากได้เกลือ พี่อันนี้คืออะไรแมงกะพรุนเหรอเนี่ยเมื่อกี้ โอเคก็จะประมาณนี้เลยนะผมว่าเดี๋ยวเมื่อกี้มีเอมม่าด้วยอุ้ยโอเคเราสุ่มไปเลยก็แล้วกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรากดดึงลูกก่อน สีฟ้าผม ได้อะไรเกลือเนี่ยเกลือไหมโอเคขอบคุณครับได้มา36เกลือโอเคเดี๋ยวกด10ลูกเลยแล้วกันมาเลย โอเคผมสีฟ้าเยี่ยมไปเลยตอนนี้เราเหลืออีก2ลูกนะผมอุ้ยได้เกลือเยอะอยู่ได้เท่าไหร่ โอ้โหเกลือหมดเลยเยี่ยมไปเลยขอบคุณครับ โอเคเรามาเปิดอีก2ลูก โอเคครับผมยังสีฟ้าเหมือนเดิมเราเปิดไปเลย โอเคสวยได้เกลือเกลือหมดเลยโอเคเดี๋ยวเรามาใช้หลอดไฟแล้วกันนะครับผม ผมไม่เสียดายอยู่แล้วอยากได้เกลือ โอเคอันนี้อะไร ของ ไอตัวอะไรนะลืมละลืมชื่อ โอเคได้ skin Mechanic มีแล้วครับผมโอ้ยได้เกลืออย่างเยอะ มากดต่อ อุ้ย อันนี้คือผมจะไม่ได้ skin เลยเหรอเนี่ย ต้องได้แหละ อยากได้สัก skin หนึ่ง skin ไหนก็ได้ ท่านอนของนับเรานับวัตถุโอเคมีแล้ว น่าจะโอ้ไม่ได้ด้วยหมดแล้ว โอเคเรียบร้อยอุ้ยได้ skin เอม่าเจ๋งแจ๋วสวยมาก อุ้ย ชุดสีชมพู โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปสุ่มอีกรหัสหนึ่งแล้วกันนะทุกคนพอดีว่าผมมี2 ID เลยนะ โอเคและตอนนี้ผมก็มาอีกรหัสหนึ่งแล้วนะครับผมอันนี้คือ ID รองผมแล้วทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันเลยนะครับผมหวังว่าคงจะได้สัก skin นะอยากเอามารีวิวเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราเปิดอันนี้ไปก่อนแล้วกันอันนี้ผมเรียกอะไรไว้เนี่ย ประดับของแม่งู เปิดเลย โอเคครับผมเกลือฮะโอเคไม่เป็นไร เฮ้ยเราไม่ได้เศษเกลือด้วยโอเคไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวผมจะมาเปิดลูกแก้วนี้ก่อนเลยก็แล้วกันนะ โอเคลูกแก้วของแจ็คอุ้ยเดี๋ยว อันนี้ผมเปิดไป โอ้โหศูนย์ลูกยังไม่เคยเปิดเลยเนี่ยโอเคมาเปิดเลยแล้วกัน 4,880 จิ๊กซอว์ไปเลย โอเคครับผมขอเกลือเยอะๆเกลือมีไหมน่าจะมีแหละทุกคนน่าจะได้สัก100-200โอเค เยี่ยมไปเลย โอเคเปิดไปอีก10รอบ มาผมเกลือขอเกลือเยอะๆฮะ skin ของนักมายากล skin ของหัวขโมย มาเดี๋ยวเราเปิด ของลูกแก้วใหม่เลยนะผมลูกแก้วของ Ivy มาเลย เปิดทีละลูกก่อน โอเคไม่ได้ครับผม skin ของแมงมุม โอเคมาอีกรอบหนึ่ง ไม่ได้ครับผมอะไรครับเนี่ยโอเค skin หมอมีแล้วโอเคสวยได้เกลือมาสุดยอดมาก แล้วก็สีฟ้าอีกแล้ว skin ของนักข่าวนะผมโอเคมา10ลูกสุดท้ายซึ่งหลอดไฟอันนี้ผมจะเก็บเอาไว้นะทุกคนอันนี้ผมยังไม่ใช้นะหลอดไฟรหัสนี้โอเคเปิดไปเลย อุ้ยมาแล้วสีทองได้อะไรทุกคน
สวัสดีครับ
โอ้โหได้ skin ของ นักบินนะครับผมก็ยังดีกว่าไม่ได้นะ ถือว่าเจ๋งแจ๋ว ได้อะไรอีกเนี่ย skin ของเอมม่านะครับผม เฮ้ยแล้วอันนี้ก็ท่าของใครเนี่ยอัศวินราตรี ท่าคำนับนะครับผม โอเคแล้วเราก็ได้ skin ของนักบินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่ง ผมไม่มีตัวซะด้วยทำไงดีอะทีนี้ โอเคเดี๋ยวเอาเป็นว่าคิดอีกทีนึงแล้วกันโอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้นี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า